สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับหนุ่มอบต.ซิ่งกระบะเสยจักรยานยนต์รถพุ่งตกร่องน้ำร่างเพื่อนกระเด็นดับสยองสามศพนะครับ เมื่อเวลาตีสอง นะครับวันที่สิบเก้าธันวาคมสองห้าแปดร้อยตำรวจโทยุทธปวีนวลพงศ์ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาคร รับแจ้งเกิดเหตุอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งตกลงไปในร่องน้ำข้างทาง มีผู้เสียชีวิตสามศพ เกิดเหตุ บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันไข่มุกกิโลเมตรที่สามสิบห้าถนนพระรามสองขาออกกรุงเทพมหานคร หมู่ที่สามตำบลบางกระเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร จึงไปตรวจสอบ พร้อมด้วยเจ้าที่อาสามูลนิธิการกุศลสมุทรสาครหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลสมุทรสาครและหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลมหาชัย ที่เกิดเหตุบริเวณริมถนนพระรามสองพบรถกระบะแคป ยี่ห้ออีซูซุดีแม็กสีบรอนซ์เงินหมายเลขทะเบียนต่อเต่าคอควายหกเก้าสี่กรุงเทพมหานครสภาพด้านหน้ารถพังยับเยินใต้ท้องรถมีดินโคลนและหญ้าติดอยู่จำนวนมาก ตรงกลางระหว่างแคปกับกระบะหลังหัก ภายในรถพบศพผู้เสียชีวิตสองศพ ตรงที่คนขับทราบชื่อนายธนกฤษ ชาวบ้านเกาะ อายุสามสิบสองปีบ้านเลขที่หนึ่งร้อยหมู่ที่สี่ตำบลหลังสาม อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครเป็นสมาชิกสภาอบต.หลักสามหมู่ที่สี่อำเภอบ้านแพ้วและคนนั่งข้างคนขับคือนายรชตะ ไตเดโชชัยอายุยี่สิบเก้าปี บ้านเลขที่ หกสิบทับหนึ่ง หมู่สี่ ตำบลหลักสามอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่มูลนิธิได้ใช้เครื่องตัดถ่างช่วยกันนำร่างผู้เสียชีวิตออกมา และบนถนนใกล้กับข้างรถพบอีกหนึ่งศพคือนายธนพลแสงสว่างอายุสิบเก้าปี บ้านเลขที่ สิบสามทับหนึ่ง หมู่ที่สามตำบลชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับ นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน ทราบชื่อคือนายณัฐพงศ์มะขามป้อมอายุยี่สิบสองปี อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบสองทับสอง หมู่สี่ ตำบลหลักสามอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลถลอกตามร่างกายและฟกช้ำจากการตกกระแทกอย่างแรง เจ้าหน้าที่ได้รีบนำตัว ส่งโรงพยาบาลสมุทรสาครห่างออกไปประมาณสิบเมตรยังพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ามีโอสีขาว ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนถูกชนอีกหนึ่งคันสภาพพังยับเยินตกอยู่ข้างทางแต่ไม่พบคนขับรถจักรยานยนต์คันดังกล่าว จากการสอบถามนายณัฐพงศ์ผู้ได้รับบาดเจ็บให้การว่าก่อนเกิดเหตุตนและเพื่อนๆอีกสามคนไปนั่งดื่มสังสรรค์กันที่ร้านแห่งหนึ่งในตัวเมืองมหาชัย ซึ่งขณะที่กำลังขับรถมุ่งหน้ากลับบ้านในอำเภอบ้านแพ้ว ถึงที่เกิดเหตุ รถกระบะที่ขับมาด้วยความเร็วเกิดไปเฉี่ยวชนกับ รถจักรยานยนต์ที่ขับอยู่ข้างทางเป็นเหตุให้รถพุ่งตกลงไปในร่องข้างทาง และชนเข้ากับริมตลิ่งอย่างแรง จากนั้นแรงเหวี่ยงก็ได้เหวี่ยงรถ ให้ขึ้นมาอยู่ข้างถนน ซึ่งตนเองนั่งอยู่ที่กระบะด้านหลังรถได้พลัดตกลงมาขณะที่รถพุ่งลงไป ทำให้ได้รับบาดเจ็บ ส่วนเพื่อนที่อยู่ข้างหน้ารถและเพื่อนอีกคนที่นั่งกระบะด้านหลัง มาด้วยกันเสียชีวิตคาที่ สำหรับคนขับรถจักรยานยนต์ที่รถกระบะไปเฉี่ยวชนนั้น ตนเห็นว่ามีคนพาออกไปที่เกิดเหตุโดยได้รับบาดเจ็บไม่มากนัก ด้านเจ้าที่ตำรวจจะได้สอบปากคำผู้บาดเจ็บ พร้อมกับติดตามตัวคนขับรถจักรยานยนต์มาสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุต่อไปนะครับ